สบายดีเพื่อนๆทุกคนนะ คลิปนี้จะมาแนะนำจะมาบอกวิธีการใช้งานโปรแกรมนี้เนาะก็คือ Quakqomm Qualcomm Samsung Frp เนาะแต่ว่ารุ่นที่มันรองรับก็ประมาณห้ารุ่นเนาะก็เป็น ซี พี ยู Snapdragon อ่าปิดไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวงงอ่าส่วนวิธีการเปิดใช้งานหรือว่าให้ไปดาวน์โหลดเอาที่ลิงก์ใต้คลิปเนาะจะเป็นโปรแกรมตัวนี้นะมันอาจจะเป็นชื่ออื่นเนาะมันมีช่องลิงก์จะแปะไว้ให้ถ้าว่าโหลดลิงก์ได้ได้ก็โหลดเอาเนาะโหลดมาแล้วก็ได้ประมาณนี้อ่ะลบไปก่อน ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนเนาะก่อนจะโหลดก่อนจะเอามาในคอมถ้าว่าใครใส่แอนตี้ไวรัสใครจะใส่ตัวใดก็ลองไปปิดของเจ้าของเนาะส่วนของเราใส่ตัวนี้ปิด ปิดแล้วก็โหลดมาเนาะโหลดมาแล้วก็แยกไฟล์แล้วแท็กไฟล์ออกมาเด้บอกมันเตือนคลิกเข้าไปเนาะนี่นี่เนาะนี่นี่โปรแกรมอยู่นี่นี่เป็นไฟล์ตัวนี้เนาะคลิกดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยถ้าว่าไผถ้าว่าผู้ใดมาในหน้านี้เนาะไฟล์ตัวนี้มันหายไปหรือว่ามันเปิดบ่ได้ให้ลองเช็คเบิ่งแอนตี้ไวรัสหลายคนอาจจะมีแอนตี้ไวรัสซ้อนสองตัวสามตัวเนาะหรือว่าปิดแอนตี้ไวรัสเดี๋ยวดาวน์โหลดมาใหม่แยกไฟล์ใหม่เนาะแล้วก็เปิดขึ้นมาระวังนะเวลาการดาวน์โหลดเว็บนอกเว็บเถื่อนระวังติดไวรัสเนาะต้องเช็คดีๆโหลดให้มันถึกลิงก์เนาะนี่วิธีการใช้งานเนาะเรามีคลิปที่เราปลดให้ลูกค้าได้ก็คือท่านผู้ชมต้องเปิดเปิด Device Manager เพื่อเชื่อม Testpoint มันจะโชว์ขึ้นมาในนี้เนาะส่วนจุด Testpoint หลายเดี๋ยวหลายคนจะงงอีกเนาะเข้าไปในนี้มันจะมีในนี้เนาะเราจะมาแปะไว้ให้เนาะ เอ ศูนย์ หนึ่ง ตามนี้เนาะจิ้มจุดตามมันนะนะเนาะเข้าใจที่บางว่าจะบ่ต้องสอนเนาะหรือว่าไปพิมพ์ใน Google ก็ได้มันบ่ได้ยากเนาะพิมพ์ใน Google อย่างเช่นอ่า Testpoint เนาะ เอ สิบเอ็ด อ่ะประมาณให้เบิ่งนะเด้มันขึ้นมาคลิกเข้าไปเบิ่งให้มันมันมีหลายหลายรุ่นเนาะเด้เขาก็จะหมายบอกในนี้ก็จิ้มตามเขาเนาะถ้าว่าท่านผู้ชมจิ้ม Testpoint แล้วเนาะมันจะโชว์กันมาในแท็บอ่าในส่วน Device Manager ตัวนี้เนาะมาในหน้านี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งถ้าว่าไผบ่เห็นเนาะคลิกตัวใดตัวหนึ่งในนี้แล้วก็มาคลิก Action เลือก Add เลือกตัวนี้เนาะ next ไปต้องติดตั้ง driver นำเนาะคลิกเลือกตัวนี้เนาะ next ไปแล้วมันก็จะโชว์ในแท็บนี้เนาะในพอร์ตตัวนี้เนาะถ้าว่าท่านผู้ชมเห็นถูกต้องเดี๋ยวเบิ่งในคลิปที่เขาปลดให้ลูกค้าหลังจากมันมาแล้วก็มาเลือกอันนี้ให้มันเลือกให้มันตรงกันกับตัวที่มันเชื่อมในนี้เนาะแล้วก็เลือกรุ่นให้มันถูกต้องในนี้เนาะส่วนรุ่นที่มันรองรับในนี้เนาะก็คือรองรับห้ารุ่นเนาะที่เป็น ซี พี ยู Snapdragon เนาะก็คือ เอ ศูนย์ หนึ่ง เนาะ เอ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยมันก็มีอยู่สามโมเดลเนาะก็คือให้จิ้มตามนั้นเอาไปเบิ่งคลิปที่เขาปลดเลยเนาะโอเค